ทุกคนวัดสุวรรณภูมินะฮะในสุพรรณ หรือว่าวัดใหม่นะฮะเราเดินมาจากโรงแรมกิ่งโพไซนะทุกคนเนี่ยฮะกำลังตามหาโจ๊กหม้อดินอันนี้เป็นที่ดินจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยฮะในเมืองแล้วทุกคนจะมีธนาคารธกสกสิกรอยู่ข้างหน้าเนี่ยฮะทุกคนกำลังเดินหากิโลกว่าๆนะฮะไม่ไกลฮะทุกคนแป๊บเดียวก็จะถึงแล้วแต่ร้านอยู่ตรงไหนเขาบอกอยู่ตรงถนนหมื่นหานะฮะโจ๊กหม้อดินนี่ดังมากน่ากินมากเราต้องไปแซบให้ดูนะฮะ วันนี้เราจะทำหลักสูตรอยู่ที่ห้องสักพักหนึ่งเราอาจจะไปนั่งตากแอร์ตั้งหลักอยู่ที่ไหน โลตัสดีไหมทุกคนไปดูโลตัสสุพรรณไปดูว่าแถวๆนั้นมีร้านอะไรบ้างดีไหมฮะ เดินออกจากโรงแรมกิ่งโพไซหลังจากที่กินโจ๊กโม่ดินเนาะ โจ๊กหม้อดินสุพรรณนะฮะเจ้านี้ดังมากทุกคนเดี๋ยวจะไปดูหน้าตาเป็นยังไงมาลุ้นกันนะฮะ อันนี้ก็บอกแผนที่ว่าเลี้ยวซ้ายไปหอคอยบรรหารแจ่มใสที่ใหญ่ๆสูงๆนะฮะเขาเรียกว่าสวนเฉลิมพัฒน์ราชินีทุกคนจะมีรถเข็นจอดข้างทางขายตลอดเลยนะฮะสังเกตดู ตลาดก็อยู่ข้างหน้านะฮะเป็นตลาดใหญ่เลยทุกคนที่ข้ามไปก็จะเจอวัด พระนอนค่ะทุกคนจำได้ไหมที่เราไปกินข้าวมันไก่แม่กีอะ ตรงข้ามกับวัดทุกคนไม่ใช่ข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบประมาณนี้เลย พูดสวยนะทุกคนมองจากตรงมุมในกล้องตอนนี้ ที่เราเดินนี่เรียกว่าถนนพระพันวษาตรงนี้แยกนางพิมพ์เลี้ยวซ้ายขวาก็จะเป็นถนนนางพิมพ์นะฮะทุกคน จำได้ไหมฮะตรงนี้จะเป็นดราก้อนชา แล้วเลี้ยวซ้ายข้างหน้าจะเป็นแกงใต้ที่อร่อยมากเขาทำสดๆนะแต่เขาจะทำสาย นะฮะแกงใต้ที่อร่อยทีเดียวเชียว เลี้ยวซ้ายไปก็เป็นหอคอยบรรหารนะฮะบรรหารแจ่มใสหอคอยใหญ่ อีก800 เมตรเขาบอกว่าจะถึงร้านโจ๊กหม้อดิน นะฮะ นี่บรรยากาศเช้านี้ที่สุพรรณนะฮะ เนี่ยฮะหอคอยบรรหารแจ่มใสจำได้ไหมที่เราจะเดินข้ามสะพานตรงตลาดนะฮะข้ามแม่น้ำท่าจีนไปก็จะเจอวัดพระนอนซึ่งวัดพระนอนเนี่ยมีพระพุทธไสยญาติที่ในหลวงรัชกาลที่10เนี่ยเคยเสด็จมาตอนที่สมัยท่านยังหนุ่มๆปี 2519อะฮะ เป็นวัดที่แบบท่านเคยมาดูนะฮะพระนอนที่วัดแห่งนั้นเลยเนี่ยฮะไปเลี้ยวขวาข้างหน้าเนี่ยก็ถึงแล้วเรียกว่าวัดพระนอนซึ่งจะมีข้าวหมูกรอบมันข้าวหมูแดงอร่อยมากของเจ๊กีคุณแม่กีที่ร้านแม่กี
มุ่งหน้าถนนไปตามถนนพระพันวษาเข้าสู่ถนนพลายสังวาลทองแล้วเลี้ยวขวา
เนี่ยสะพานข้างหน้าเนี่ยหาข้ามไปก็ถึงวัดเลยทุกคน ก็จะเห็นหอคอยบรรหารจำได้เลยว่ามองจากวัดจะเห็นหอคอย นี่หนังสือทุกคน ข่าว หาไม่เจอเลยทุกคน เห็นไหมทุกคน อีก700 เมตรหาหลงพอเดินไปอีกทางเป็นขึ้นมันขึ้น3 กิโลทันทีค่ะ เดี๋ยวเราเดินดูเขาบอกว่าเลี้ยวขวา นะฮะ โอ้ยนี่มีข้าวมันไก่ไอ้หนงไอ้หนึ่งด้วยนะทุกคน นี่ฮะ มีต้มยำไข่ยางมะตูม นะฮะ นี่ฮะหอคอยมาสุพรรณก็จะสนุกอย่างเงี้ยฮะทุกคน ก็อยู่ถนนด้านหน้า ของ หอคอยนะฮะ อุ้ยเราเจอไก่ทอดหาดใหญ่ทุกคนดูสิที่ดาดอยตรงสุพรรณแห่งนี้แบบว่าตรงหัวมุมนี้เลยฮะหอคอยบรรหารทุกคนเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเนี่ยฮะเดี๋ยวเราค่อยกลับมานะฮะเราไปโจ๊กหม้อดินก่อนทุกคนจ๋านี่ฮะของแท้เลยนะฮะของแท้ต้องมีหอมเจียวเดี๋ยวเรากลับมานะฮะ นี่ค่ะเลียบถนน นะฮะ ถนนพายบัวเป็นซอยซอยก็จะเป็นถนนใหม่บางคนงงแน่นอนฮะถ้ามาสุพรรณเนี่ยต้องใช้แบบแผนที่ Google Map อะไรก็ว่าไปทุกคนนะฮะนี่ก็เดินนะฮะเพราะว่าเราอยากจะชมเมืองทุกคน นี่ฮะเราก็จะเจอกระพงกะเพราเป็ดทุกคนเป็ดพะโล้ โอ้โห เห็นไหมเราได้เจอร้านใหม่ๆระหว่างทางนะฮะออกจากกิ่งโพไซเดินไปนะฮะก็จะเจอออกมาก็จะเจอถนนเนนแก้วก็เลี้ยวเข้าตรงถนนพลายแก้วชื่อมันถนนจะเป็นถนนนางพิมพ์ถนนกุมารทองถนนพันคำถนนพลายชุมพล นะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งค่ะทุกคนจะน่าสนใจไหมฮะ นี่ เราก็จะเจอบรรยากาศแบบว่านี่ฮะถนนขุนแผนอยู่ข้างหน้า เดินเดินเราก็จะเจอวัดปราสาททองทุกคน นี่ฮะข้างหน้าเนี่ยฮะสวยงามไหม อุ้ยริมวัดก็จะมีนัดกับนัดถั่วปั่นน้ำเต้าหู้ โอ้ยตายน่าสนใจนะทุกคน แล้วเราไปทางไหนอะมีทรงก๋วยเตี๋ยวด้วยนะทุกคนตรงนี้เป็นแหล่งค้าเลยเหรอเนี่ยแหล่งของกินเหรอ อีก250 เมตรอยู่ตรงไหนจ๊ะร้านโจ๊กหม้อดิน เราควรที่จะเลี้ยวอันนี้มีสะพานไปไหนอะทุกคนเราพบสะพานยาวสวยมากเลย นี่ถนนขุนไกรแล้วนะฮะอยู่หน้าวัดปราสาททองทุกคนเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเรื่องของวัด
อีก 200 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
อ่ะไปทางซ้ายทุกคน ตรงนี้จะมีครัวช่อม่วง นะฮะสาลี่มีสาลี่ด้วยทุกคนสาลี่จากสุพรรณอ๋ออุ้ยเราน่าจะไปถ่ายสาลี่เนาะขนมที่เขาขึ้นชื่อเนาะ โอ้แต่ยังไงตอนนี้เราโจ๊กหม้อดินก่อนฮะเพราะแซ่บมากค่ะ ไปร้านดังก่อนนะฮะทุกคน นี่ฮะวัดปราสาททองเดี๋ยวเราค่อยเข้านะ ขวามือก็เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ บุฟเฟ่อะไรยะบุฟเฟ่ถั่วงอกเหรอ อย่างอื่นก็ไม่ให้เติมอะไรเงี้ยมีแต่เลือดกับข้อไก่ นี่ฮะเราก็จะเจอเนี่ยมันจริงๆมันถึงกันหมดนะทุกคนแต่เส้นทางตรงนี้ มันเป็นปั๊มคาเทค นะฮะแถวแถวโรงพยาบาลยมราชด้วยนะใกล้ๆกัน นี่มันเป็นตัวเมืองใหญ่เลยนะ เราไม่เคยมาแถวนี้เลยนะเวลามาสุพรรณทุกคนกำลังจะหาร้านโจ๊กหม้อดิน เอ้าเจอร้านซักผ้าอีกละซัก24 ชั่วโมงเนี่ยสนองตัณหากิเลสคนที่ขี้เกียจซักผ้าด้วยมือฮะ ให้อยู่ตรงไหนเขาบอกอีก20 เมตรทุกคน ว้ายเจอแล้วนี่ไงครับโจ๊กหม้อดินจะปิดหรือยังเรามาสายมากเลย นี่ฮะ เจอแล้วทุกคนโจ๊กหม้อดิน นี่ฮะทุกคนเลิศมากมาซะแบบนี่ฮะทุกคนนี่เจอแล้ว นี่ฮะทุกคนร้าน นะฮะบรรยากาศนะฮะ เราถึงแล้วเดี๋ยวเราเป็น EP 1นะฮะ